กรมกิจการผู้สูงอายุโดยกองบริหารกองทุนผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีโครงการเงินกู้ปลอดดอกสำหรับผู้สูงอายุจะมาเดี่ยวมากลุ่มก็กู้ได้พร้อมทำทุนประกอบอาชีพสูงสุด 30,000 บาทสำหรับบุคคลและสูงสุด 100,000 บาทสำหรับการกู้เป็นกลุ่ม ท่านผู้ชมคะช่วยเหลือกันต่อนะฮะอย่างที่บอกนะผู้สูงอายุกำลังจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่นั่นหมายความว่าถ้าหากผู้สูงอายุสามารถดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะจะเป็นการแบ่งเบาภาระของสังคมแล้วก็ลูกหลานด้วยนะไปติดตามรายงานเรื่องนี้ค่ะ คุณ
นางสมศรีฉิมพานิชในวัย 70 ปีกำลังทำดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าใยบัวหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าผ้าเชอริลอนมีการประดิษฐ์หลากหลายรูปแบบเช่นดอกไม้หรือตุ๊กตาของชำร่วยต่างๆนางสมศรีบอกว่าเดิมมีอาชีพนวดแผนโบราณมานานกว่า 20 ปีพออายุมากขึ้นจงหันมาประกอบอาชีพทำดอกไม้ประดิษฐ์แต่ไม่มีเงินทุนจึงได้ยื่นเอกสารไปขอกู้ยืมเงินจากกองทุนผู้สูงอายุของกรมกิจการผู้สูงอายุหลังจากที่ได้รับเงินทุนกู้ยืมประกอบอาชีพของกองทุนจึงนำมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการทำดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าใยบัวทำให้มีรายได้เดือนละประมาณ 2-3,000 บาทต่อเดือน
มีคนแนะนำมาให้ไปเห็นทำดอกไม้ทำอะไรประดิษฐ์พวกนี้ทุนเราไม่มีเขาก็เลยแนะนำบอกลองไปขอกู้ที่นี่ดูสิเขาให้เงินทุนผู้สูงอายุ ก็เลยไปมา ก็ได้มาครั้งหนึ่ง เราก็ซื้อของซื้ออะไรตุนไว้ก็ใช้เป็นปีก็หมดแล้วปีหนึ่ง พอเราได้เงินมาเราก็รีบส่งคืนเขา
ส่วนนางสุนีปั้นปรีชาอายุ 78 ปีอาศัยอยู่ที่แฟลตดินแดงได้กู้เงินจากกองทุนผู้สูงอายุเช่นกันเพื่อนำมาประกอบอาชีพทำขนมไทยโดยมีลูกสาวคอยช่วยเหลือและปัจจุบันอาชีพทำขนมไทยขายกลายเป็นรายได้หลักของครอบครัวเนื่องจากลูกสาวที่ประกอบอาชีพมัคคุเทศก์มาว่างงานเพราะสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19
การทำขนมของเราก็คือเร็วแล้วก็ไอ้นี่มากขึ้นอะไรมีคุณภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบว่าช่วยกันแบบว่า แม่เขาเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำขนมเมื่อสมัยยังเป็นสาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะและหลังจากนั้นก็คือแม่ก็จะบอกว่าเออก็บอกว่าทำนะอะไรเงี้ยแต่เผอิญว่าทางเราไม่ได้ทำสานต่ออะค่ะเนื่องจากว่าเราไปเรียนหนังสือไปทำประกอบอาชีพของเราจนวันหนึ่งแบบว่าโควิดเข้ามาทำให้เราเริ่มแบบว่า เออเอ้ยเราจะทำอะไรดีนะถ้าเราแบบว่าไปทำอาชีพอื่นไปลงทุนอย่างอื่นเราก็แบบไม่ได้แบบว่านี่เผอิญว่าแม่ก็คอยจะเป็นตัวแบบว่าคอยกระตุ้นว่าเออทำไปสิอะไรอย่างเงี้ยทำได้อะไรเงี้ยแม่ก็
กองทุนผู้สูงอายุอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีวัตถุประสงค์ของกองทุนผู้สูงอายุคือ การบริการกู้ยืมเงินเพื่อเป็นทุน ใช้จ่ายในการประกอบอาชีพ ให้ผู้สูงอายุมีรายได้สำหรับดำรงชีวิต มีความมั่นคงในอาชีพเพิ่มขึ้น รวมถึงลดภาวะพึ่งพิงครอบครัว และสามารถหารายได้ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น ปานิสาเขินแก้วพากูล ไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมคะข่าวดีนะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะมาช่วยเหลือผู้สูงอายุกันนะคะซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการสถานีประชาชนก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากท่านอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะท่านอธิบดีสุจิตราพิทยานรเศรษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ฟังเรื่องราวนะคะของผู้สูงอายุก็เต็มไปด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะว่า ผู้สูงอายุจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกรมกิจการผู้สูงอายุนะเห็นบอกว่ามีโครงการช่วยผู้สูงอายุได้ด้วยใช่ไหมคะท่านเป็นกองทุนสำหรับผู้สูงอายุ
ค่ะ
มีที่มายังไงคะท่านคะ
ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าเป็นกองทุนเกี่ยวกับเงินผู้สูงอายุนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่มีพรบผู้สูงอายุแห่งชาติตั้งแต่ปี 2546 ในตัวพรบเนี่ยกำหนดว่าให้มีกองทุนเกิดขึ้น1กองทุนเพื่อเป็นการดูแลผู้สูงอายุที่ยังช่วยตัวเองได้แล้วก็มีความสามารถที่จะประกอบอาชีพได้ก็เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการทำให้ท่านไปดูแลเศรษฐกิจของตัวเองได้อันนี้ก็เป็นที่มาตั้งแต่เกิดขึ้นในปี 2546 เราก็เกิดเป็นตัวกองทุนผู้สูงอายุตรงนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
กองทุนสูงอายุตรงนี้ก็เปิดดำเนินการตั้งแต่ปี 2550
โอ
ค่ะ
้ 13 14 ปีได้แล้วนะคะคราวนี้ในส่วนของกองทุนเนี่ยนะคะกลุ่มเป้าหมายเรานี้เป็นใครบ้างคะท่านอธิบดีคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็เป็นผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะกองทุนก็จะมีทั้งในแง่ของการกู้เงินรายบุคคลเพื่อไปประกอบอาชีพอันนี้ก็เป็นลักษณะของผู้ที่มีอายุ
ค่ะ
60 ปีขึ้นไปมีความพร้อมยังมีความสามารถมีศักยภาพที่จะไปทำมาหากินได้หรือว่ามีลูกหลานที่สามารถช่วยเหลือได้อันนี้ก็มาสามารถทำเรื่องขอกู้ไปประกอบอาชีพนะคะกู้แบบไม่มีดอกเบี้ยแต่ต้อง
ค่ะ อ๋อ
ผ่อนชำระให้เสร็จภายใน3ปีวงเงินกู้ก็ไม่เกินท่านละ 30,000 บาท
โอ้น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
น่าสนใจตรงไม่มีดอกเบี้ยนี่แหละค่ะแล้วที่สำคัญให้ผ่อนยาว3
ค่ะ
ปีด้วยนะแล้วต้องมีคนค้ำประกันหรือต้องใช้หลักฐานเอกสารอะไรบ้างไหมคะท่านคะ
ค่ะค่ะ ค่ะก็ต้องมีผู้ค้ำประกันสักหน่อยนะคะเพื่อเป็นหลักการตามวงแนวทางของการกู้นะคะผู้ค้ำประกันก็คือผู้ที่มีรายได้ ที่เป็นรายเดือนนะคะ ผู้กู้เนี่ยคือผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ส่วนผู้ค้ำคืออายุ 59 ปีนะคะ ต้องยังไม่ถึง 60 ปี ก็เป็นผู้ค้ำเพื่อที่จะได้เห็นว่ายังทำงานยังมีวงจรของการที่จะสามารถดูแลได้ตรงนี้นะคะ
ไม่ใช่ผู้สูงอายุสลับกันค้ำนะฮะไม่ได้นะฮะต้องอายุน้อยกว่า59ปีเป็นลูกหลานอะไรอย่างนั้นนะคะคราวนี้ในส่วนของการกู้เนี่ยนะคะเราก็สนใจนะดิฉันว่าผู้สูงอายุหลายๆท่านหรือแม้แต่ญาติพี่น้องของผู้สูงอายุอาจจะมองว่าจริงๆนะคุณแม่ดิฉันก็ยังแข็งแรงอยู่เลยนะก็ยังอยากทำงานช่วยลูกหลานหาเงิน
ค่ะ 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 ค่ะ
คราวนี้เวลาที่เขามายื่นเรื่องขอนะคะเรามีหลักเกณฑ์พิจารณาดูยังไงบ้างคะเพราะคนแอบนึกถึงธนาคารนะธนาคารก็ยังมีนะกู้ไปทำอะไรยังไงของกองทุนเราดูยังไงคะท่านที่จะอนุมัตินะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแนวทางก็คงต้องมายื่นเรื่องขอกู้นะคะ ถ้าต่างจังหวัดก็ที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ ก็จะอยู่เป็นส่วนราชการของกระทรวงที่อยู่ในพื้นที่
อ๋อ
ถ้าเป็นส่วนกลางก็มาขอได้ที่กองทุน ตัวกองทุนก็จะตั้งอยู่ที่บ้านราชวิถีนะคะก็มายื่นเรื่องยื่นความประสงค์ว่าจะไปประกอบอาชีพอะไร
อ๋อค่ะ
มีความจำเป็นอย่างไร แล้วก็ต้องมีการขั้นตอนของการลงไปเยี่ยมบ้านก่อน ไปเยี่ยมบ้านไปดูความจำเป็น
อ๋อค่ะ
ไปดูความพร้อมพื้นฐานว่าท่านพอจะ ทำได้จริงไหมไปประกอบอาชีพนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะดูความพร้อมเสร็จแล้วก็เอาข้อมูลมาสู่กระบวนการที่จะวิเคราะห์ แล้วก็มีเข้าคณะอนุกรรมการนะคะ จะมีอนุกรรมการกองทุนที่จะดูแลว่าท่านยังไหวไหมมีความพร้อมจริงหรือเปล่า แล้วก็เป็นผู้ที่ผู้ค้ำมีศักยภาพเพียงพอไหมแล้วก็ถ้าเขาได้รับเงินตรงนี้ไปแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นแน่นอนอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญคือเราเห็นความสำคัญตรงที่ถ้าได้รับเงินก้อนนี้ไปแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้น
อ๋อ
ตรงนี้คณะอนุกรรมการจะให้ความสำคัญกับประเด็นตรงนี้ ซึ่งผู้ไปเยี่ยมเคสก็ต้องมีข้อมูลเหล่านี้มาประกอบนะคะ เมื่อผ่านคณะอนุแล้วก็มาเข้าคณะกรรมการ คณะกรรมการพิจารณาเห็นชอบอนุมัติแล้วก็ไปถึงขั้นทำเรื่องที่จะ
จ่ายเงิน
อนุมัติจ่ายเงินกันไปค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนนี้นะคะเราใช้ระยะเวลาพิจารณานานไหมคะท่านอธิบดีหลังจากที่คุณแม่มายื่นเรื่องคุณพ่อมายื่นเรื่องที่พม.จังหวัดนะคะ
คือขั้นตอนจริงๆเราพยายามให้สั้นที่สุดนะคะ แต่ว่าขั้นตอนมันจะไปติดอยู่ตรงการเยี่ยมบ้าน
โอ้โควิดด้วยช่วงนี้
เพราะบางทีถ้าเผื่อว่าในจังหวัดที่มีเคสเยอะมีผู้มาขอกู้เยอะก็อาจจะนานนิดนึง แต่ถ้าว่าจังหวัดที่มีจำนวนไม่มากนะก็เราจะพยายามให้เคสหนึ่งไม่เกิน3เดือนไม่มากกว่า3เดือนค่ะบางเคสก็ใน1เดือน2เดือน
ค่ะ
ถ้า มันเยอะๆหน่อยก็จะ3เดือน
นี่คือกรณีของการกู้เงิน
ค่ะ ค่ะ
นะไปสร้างอาชีพเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแต่ข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะเมื่อกี้นี้เขาบอกว่ากู้สูงสุดได้ถึงแสน
ค่ะ
ใช่ไหมคะกรณีนี้คือเป็นลักษณะอย่างไรคะท่านคะถึงแสนเนี่ยค่ะ
ถ้ากรณีอันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มนะคะลักษณะที่เป็นกลุ่มคือว่ามาคิดว่าอาจจะมีโครงการไปร่วมกันทำกิจกรรมอะไรประกอบอาชีพหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็5คนขึ้นไป
ค่ะ
นะคะวงเงินรวมกันเป็นกลุ่มกิจกรรมประมาณ 100,000 บาทนะคะแต่ว่าท่านี้เนี่ยหลายคนก็เลยจะไปเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นกู้รายบุคคลมันคนละ 30,000 ก็อาจจะเป็นกู้รายบุคคลเยอะกว่าตอนนี้
30,000 โอ้
<laughs> กู้เป็นกลุ่มก็อาจจะน้อยลงค่ะ
โหเห็นไหมคะ ผู้สูงอายุฉลาดนะคะผ่านโลกมาเยอะประสบการณ์สูงดิฉันยังคิดไม่ได้เลยนะถ้าเป็นกลุ่ม5คนใช่ไหม5คนได้100,000ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราแยกกันกู้นะคะ3
ค่ะ
5 15 150,000นะคะแต่ว่าในกรณีนี้สมมุติว่าท่านกู้ไปทำอาชีพต่างๆแล้วบางท่านอาจจะบอกว่าเรื่องของการขายอย่างสมัยนี้เขามีขายออนไลน์อะไรเงี้ยนะฮะผู้สูงอายุท่านอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่เคยขายออนไลน์การตลาดทำนองนี้ทางกองทุนเราช่วยยังไงบ้างคะท่านคะ
ค่ะ ค่ะ กองทุนนี่เป็นส่วนหนึ่งของกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะในบริบทของกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยเรามีเรื่องของการให้ความรู้พัฒนาทักษะอยู่แล้วเราก็จะมีกิจกรรมในการส่งเสริมความรู้เรื่องทักษะการค้าขายออนไลน์เรามีวิสาหกิจส่งเสริมวิสาหกิจด้วยแล้วก็มีการทำการค้าขายผ่านเน็ตผ่านไลน์ผ่านต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็เป็นวิธีการที่จะส่งเสริมให้กับท่านผู้ที่กู้ไปส่วนอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่าในตัวของกองทุนเองเนี่ยเรามีบริบทของเรื่องของการสนับสนุนโครงการคือว่าหน่วยที่เป็นนิติบุคคลในพื้นที่ในชุมชนหรือว่าองค์กรสาธารณประโยชน์ในชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ทำเรื่องเข้ามาขอสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนได้เพื่อไปจัดโครงการที่เป็นประโยชน์กับผู้สูงอายุในพื้นที่ซึ่งอาจจะเป็นการที่มองเห็นว่าผู้สูงอายุในพื้นที่ควรจะมีความรู้เรื่องวิธีการพัฒนาอาชีพหรือว่ามีความรู้เรื่องสุขภาพหรือมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
องค์กรเหล่านี้สามารถทำเรื่องมาขอรับการสนับสนุนอันนี้ ขอรับการสนับสนุนไปดำเนินการได้เลยโดยแค่ก็เคลียร์ใบสำคัญกันตามรายละเอียดของโครงการเท่านั้นเอง
อันนี้ไม่ต้องเอาเงินมาคืนนะฮะ
ค่ะไม่ต้องเอาเงินกัน
<laughs> อันนี้สนับสนุนท่านก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็มีหลักฐานแนบมาด้วยนะฮะท่านอธิบดีคะในการดำเนินการเช่นนี้นะคะเราทำมาหลายปีแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ดิฉันกำลังนึกถึงอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมคะปีที่แล้วโควิดปีนี้ก็ยังมีต่อเนื่อง แล้วท่านที่เขากู้ไปนี่มีติดขัดมีส่งคืนไม่ได้บ้างไหมคะท่าน
ค่ะ มีค่ะก็มีบ้างก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของการกู้นี่เป็นธรรมดานะคะไม่ว่าจะกู้ที่ไหนก็ต้องมีการ
อ๋อ ใช่ ใช่ก็ต้องมีปัญหาเจอเหมือนกัน
<laughs> ต้องมีการค่ะ ค่ะก็ในส่วนของนี้เรา
ค่ะ
ช่วยผ่อนคลายด้วยคือกองทุนก็มองเห็นว่าในเมื่อเราทำมาเพื่อเป็นสวัสดิการเพื่อเป็นการดูแลท่านผู้สูงอายุสถานการณ์โควิดก็กองทุนก็มีมติจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเห็นควรที่จะให้การผ่อนปลนโดยเรามีการผ่อนชำระระหว่างเดือน1เมษายนที่ผ่านมา63นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาถึง30กันยายน มาถึง30เมษายน63ถึง31มีนาคม64 คือช่วง1ปีตรงเนี้ยที่ระหว่างโควิดที่แล้วคือเมษายนถึงมีนาคมเนี้ยเป็นช่วง1ปีที่เราผ่อนเว้นเป็นเว้นระยะชำระหนี้
ค่ะ
ปลอดหนี้ให้1ปีช่วงโควิดแล้วก็กำลังมองว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
โควิดยังไม่ไปนะคะทางคณะกรรมการผู้สูง
ผ่อนต่อไหมคะ
ค่ะก็มีมติแล้วนะคะว่า1 เมษายน 64 ถึง 30 กันยา 64 เราก็จะให้ผ่อนต่อ
ดีใจด้วยค่ะ <laughs> ใครที่กู้แล้วก็จะได้สบายใจจะได้ไม่ต้องเครียดนะเพราะว่าทางกรมกิจการผู้สูงอายุทางกองทุนนะรู้ว่าท่านเจออะไรนะฮะแล้วก็เข้าใจแล้วก็ยื่นมือช่วยได้เลยนะคราวนี้ในส่วนของกองทุนนะทราบว่ามีคนกู้ไปเยอะเหมือนกันมีแบบบุคคลตัวอย่างไหมฮะที่แบบโอ้โหได้กองทุนนี้ทำให้เขาแบบอยู่ได้สบายเข้มแข็งขึ้นมีไหมฮะท่านจะได้เป็นกำลังใจให้ผู้สูงอายุที่ชมอยู่ด้วย
มีค่ะ เราลงไปเยี่ยมนะคะมีการลงไปเยี่ยมติดตามการกู้นะคะก็ไปดูทั้งปัญหาอุปสรรคของเขาแล้วก็ไปดูความสำเร็จด้วยบางเคสนี่ก็ต้องลงไปดูว่าท่านกู้ไปแล้วท่านประสบความสำเร็จไหมท่านติดขัดอะไรหรือเปล่าเราควรจะต้องแนะนำให้ความรู้อะไรนั่นก็เป็นประเด็นหนึ่งแล้วบางเคสพอลงไปแล้วเนี่ยท่านก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจดีใจจากสิ่งที่ได้รับจากรัฐที่ทำมาดูแลแล้วทำให้ชีวิตจากที่เดิมเคยได้เงินรายได้เดือนละไม่กี่บาทเราทำอันนี้ไปทำอาชีพนี้เสริมจากเงินของกองทุนแล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นชีวิตมั่นคงขึ้นอันดับแรกคือความรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องเป็นภาระของใครตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่ท่านผู้สูงอายุได้รับจากกองทุนตรงนี้นะคะ
ค่ะ โอ้เยี่ยมเลยค่ะนะหลายท่านนะฮะที่ประสบความสำเร็จในการกู้เงินไปทำธุรกิจนะฮะดูแลตัวเองได้บอกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุฉันไม่เอาละนี่มีไหมคะเอาไว้ไปช่วยคนอื่นมีไหมคะ
อันนั้นสวัสดิการก็พึงรับไว้ก่อน
<laughs> พึงรับไว้ก่อนแล้วไปให้ลูกหลานก็ได้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะท้ายสุดอยากจะให้ท่านอธิบดีสุจิตราได้ฝากนะฮะกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวนะฮะยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ค่ะก็สังคมสูงอายุหรือสังคมสูงวัยนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะคะแน่นอนว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของสังคมสูงวัยแล้วแล้วก็ปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นสังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์แบบแล้วก็อีกสัก10 ปีเราคาดว่าเป็นสังคมสูงวัยแบบสุดยอดคือมีผู้สูงอายุประมาณสัก 27% ขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนผู้สูงอายุที่มากขึ้นก็คือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญว่าจะทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุกลุ่มนี้คือพลังของสังคมนะคะก็คงต้องฝากทั้งท่านผู้สูงอายุเองแล้วก็ลูกหลานนะคะว่าต้องช่วยกันดูแลช่วยกันสร้างช่วยกันให้กำลังใจนะคะเรามีการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่สังคมสูงวัยนั้นเราไม่ได้เตรียมเฉพาะผู้สูงอายุ
ค่ะ
เราเตรียมความพร้อมคนทุกวัยเพื่อให้พร้อมที่จะเข้าสู่สังคมสูงวัยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความพร้อมในการเข้าสู่สังคมสูงวัยใน4มิติเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญคือสุขภาพเศรษฐกิจสังคมและสภาพแวดล้อมเป็นสิ่งที่ทุกหน่วยทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องต้องช่วยกันเตรียมนะคะก็ฝากลูกหลานทุกคนนะคะเข้าใจผู้สูงวัยและในขณะเดียวกันเองผู้สูงวัยก็ต้องเข้าใจและปรับตัวให้อยู่ร่วมกันได้ในสังคมที่กำลังเปลี่ยนไปเป็นสังคมสูงวัยของเราอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ เห็นด้วยนะคะฟังแล้วอบอุ่นเลยนะฮะท่านผู้ชมใครที่สนใจนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนผู้สูงอายุหรือเรื่องราวของผู้สูงอายุเรามีสายด่วนพม. 1300นะฮะโทรไปปรึกษาได้
00 ค่ะ
24 ชั่วโมงเลยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอธิบดีสุจิตราอย่างยิ่งนะคะจากกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะทีมงานไทย
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
PBS นะคะท่านอธิบดีสุจิตราแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ